สู้ๆนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับ
เราเข้าข้างล่างไม่ได้เราก็ปีนหน้าต่างนะครับปีนหน้าต่าง
ขอให้ผู้ใหญ่เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่มาขับเรือไปเองแล้วไปคนเดียวเลย
เฮ้ยไปด้วยกันดี
ดูดิมาตั้งหลายคนให้ผู้ใหญ่คนเดียว ขำอย่าเครียด
สู้นะคุณยาย สู้ๆนะครับ สู้ ครับผู้ใหญ่ครับตอนนี้เราตั้งกองอำนวยการ
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
อยู่ตรงซุ้มหน้าบ้านนะ ซุ้มหน้าวัดเนินยาวครับ
ซุ้มหน้าวัด
ซุ้มหน้าวัดเนินยาวของเรา
ตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุดครับ
อยากได้เป็นของถุงยังชีพนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเป็นยารักษาโรคนะครับเพราะว่าน้ำท่วม โรคภัยก็จะเข้ามาเนาะก็อยากได้ตรงนี้ครับเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่โดนน้ำท่วม
สุดยอดครับวันนี้นะ
10 กว่าหลัง
ใช่ นะครับก็คือ ชาวบ้านที่อยู่ลำบากอยู่ด้านในเยอะไม่ใช่ว่าตรงนี้ โซนในนี้อีกเยอะเลยแต่ว่าเรายังเข้าไปไม่ถึง
ถ้าไปกอดูดิช็อกเลยนะพี่ลึกมากแล้วยังมี กี่ครัวเรือนที่ยังลำบาก
ตามไฟฉายนะครับตามไฟฉายไปเลยนะครับ ซ้ายไปพี่ซ้ายจะเข้าป่าอีกแล้วพี่ซ้าย
สายไฟต้องเลือกเอาละครับ
ก็พวกเราก็เอามาช่วยคุณลุงแล้วก็พี่น้องๆที่อยู่ใน หนองทรายขาวเรานะครับก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะคุณลุงครับ